รียกว่าเดี๋ยวจะมีสตั๊ดของลีซอร์
ครับ
มาให้ผู้ชมได้ชมกัน
อืม
นะครับ
ที่สะสมสตั๊ดเยอะ
เยอะมากด้วย
เรารู้เรื่องรองเท้าสตั๊ดเยอะด้วย
เออ
เหรอพี่
เออเขาบอกมา
ตามสคริปต์นะ งั้นเราเชิญเอาให้เด็กเอารองเท้าสตั๊ดลีซอร์มาเลยมา เชิญจ้าเชิญจ้ามาเลยทั้งคู่เลยมา นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญลูกเชิญลูก
นั่งไหนครับ
เฮ้ยเนี่ยรอตั้งนานแล้วกระเป๋ารองเท้าเนี่ยไม่เอามาเร็วๆเลยเขาเข้ารายการ
อะไรอะ
เฮ้ยคริสเตียนบ้าล่ะคริสเตียนเอ้ยเดี๋ยว
ลุกนี่พี่
เด็กคริสเตียนกัน
กรุงเทพไง
เอ้ย
เทพอะไร
เทพอะไร
กรุงเทพกทมนี่แหละ
จริงๆส่งอะไรมานั่งเรียนกัน
ฮะ
เฮ้ยพี่ลุกดิ
เฮ้ยลุกเลย
เฮ้ยเฮ้ยลุก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บอกไม่เอา
กรุงเทพไง
คุยดีคุยดีกว่า
คนกรุงเทพไง
กรุงเทพอะไร
อะไร
กรุงเทพเฉยๆเนี่ยคนกรุงเทพไง
นี่กรุงเทพคริสเตียน
เอาทำไมอ่ะ
จุงมือไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับใครก็ออกไปดิเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้หนูนั่งลูก
นั่งนั่งนั่งเฮ้ยมาข้างนอกเลยข้างนอกเลย ยังจะมาแซง
หอมมันยังเด็กอยู่มันยังเด็กอยู่
โอ้ยไม่เด็กแล้วล่ะไอนี่ดูทรงแล้ว ไอเดียดูทรงแล้ว ไม่ต้องสอนอ่ะจริง
ไอเนี่ยเล่นไอนั่นเอาจริง
เอาเดี๋ยวแนะนำผู้ชมก่อนนะครับเป็นน้องๆจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับก็คือมีน้องแพนแล้วก็น้องอะตอม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นรุ่นน้องของลีซอร์แล้วก็เป็นรุ่นน้องของผมเอง
รุ่นลูกรุ่นน้องดีกว่ารุ่นลูกอย่าเรียกว่ารุ่นน้อง
เดี๋ยวนะลีซอร์รุ่น
50150
ของผมนี่133
และแผนรุ่น
58ครับ
20 กว่าปีแค่นั้นเองครับคุณผู้ชมครับ20 กว่าปีแค่นั้นเอง
อ้าวเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องสตาร์ทของลีซอร์
มาทำอะไรคะน้องแพน
มาบอกถึงงานเราหน่อย
ใช่ครับในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมนี้
อะไร
ใช้ได้เลยเคาะเลย
อะไรใช้ได้ อะไรใช้ได้
เดี๋ยวเด็กอยู่
ผู้เยาว์นะพี่
มันใช้กันก็รุ่นนี้แหละ
ก็ผู้เยาว์นะพี่
เอออ่ะเอาเลยลูกแพร
ก็อะตอมพูดก่อนแล้วกันครับ
กลางโปสเตอร์
โชว์เลย
ครับ
ชายล้วน
ก็เป็นงานครบรอบวันเกิดโรงเรียนนะครับ จัดวันเสาร์เนี่ยครับวันเสาร์ที่
เสาร์นี้นะ
28 ครับ
กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
นี่ไง
รักสมัครสมา
โอ้โห
พอแล้วแหละ
ในงานมีอะไรบ้างบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ตามโพยเลยที่เขียนมากันนะ
ครับ
เอามีโพยด้วยเหรอ
นี่ไง
อ่านสิครับ
โปสเตอร์เลย
เอามาทั้ง3ทีมเลย
ก็ในงานก็จะมีคอนเสิร์ต3 วง
ครับก็
พี่ลีซอร์พูดเลยแล้วกัน
ในงานก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ วง ETC ครับ วง Seal แล้วก็วง Paradox ครับ ในวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคมนะครับ เวลา8โมงเช้าถึง6โมงเย็นครับ
ผมก็พูดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มี นิทรรศการงานวิชาการนะครับ มีเกมชุมนุม มีของที่ระลึกขายแล้วก็อะไรเพิ่มเติมครับ
ก็มีละครเวทีนะครับ
น่าดูมาก
ซึ่งเป็นแบบใหม่ของกรุงเทพคริสเตียนเลยครับ ก็จะจัดเป็น musical
นี่
เป็นปีแรกครับ
โรงเรียนชายล้วนไม่ใช่หรอ
ชายล้วนไง
เป็นมีนางเอกยังไงอะ
ไป cast เขาเข้ามา
ก็คือเขาจะเอาเด็ก
เฮ้ยมีเหรอ
หญิงล้วน
มี
สมัยก่อนผมไม่มี
ไม่ได้เลยฮะ
มีพวกกระเทยมาเป็นนะ โอ้โห
แล้วนี่คนแต่งหญิงเล่นเอง
โอ้ตาย
แล้วยังไงแล้วก็งานมีวันเสาร์นี้
ใช่
นะครับ และเรื่องการเข้าไปชมต้องเสียตังค์เสียบัตรเสียอะไรไหม
ต้องเสียอะไรไหมถ้าเกิดอยากจะเข้าไปชม
เสียแต่ค่าบัตรครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เข้าไปแล้วอยากจะเสียอะไรหรือเปล่า เสียเงินเสียอะไรพวกนี้
เสียเงินซื้อตุ๊กตาไงพี่
เคยคิดว่าเสียพี่ไปพี่รู้สึกว่าได้แต่
เริ่มน่ากลัว
เอาไป350
ยังไงฝากคุณผู้ชมด้วยเสาร์นี้กับงานโรงเรียนของ BC เรา
ครับ บัตร 20 บาทนะครับไปเข้างาน
มี2ลายครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็
บอกน้องมีผลงาน
ไอ้เจ้าแพรเนี่ยปลายปีนี้จะมีหนังด้วยนะเรื่องรัก
ครับ
ก็ขอฝากด้วยภาพยนตร์เรื่องรัก
เป็นไง
ของค่ายอะไรอ่ะ
ค่ายใหม่อะครับ
เป็นไงฮะ
เปิดตัว
ค่ายใหม่เจริญปุระเหรอตายแล้วทีนี้ใหม่เปิดค่ายเองเหรอ
ก็ไม่รู้
ตายแล้วไม่รู้นะเนี่ย
แหม
อย่าเปลืองตัวเดี๋ยวพี่ไปเองงานอย่างเงี้ย แล้วเล่นเป็นอะไรครับ
ก็ในบทมันจะมีเป็น4คู่ครับตัวเอกก็จะมี
คู่สี่คู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
แต่ของพี่มีเพิ่มบางทีก็8คู่
มีของเล่นป่ะ
มีเตอ
เป็นพระเอกนะครับเดี๋ยวก็ติดตามชมแล้วกันปลายปีนี้นี่น้องแพนของเราส่วนตอนนี้
กับพี่
อะไรนะ
แพนเค้ก
ซอพอเถอะ อะไรของซอครับซอจะไปแพนเค้กไหนครับ
จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี
พี่ขี้แตกหมดแล้วซอ จริง